ลมก็จะมันแห้งเนาะเอาติดบ่เนี่ยเอา เอา เอา เอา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  โอ้ยบ่ติดอีกโอ้ย
ตั้งแต่ใส่เลือฟ้านี่งามกะนกอะกะนกนี่แหละเว้ย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจำปีสิมาเอา แต่งหน้า
บ่ลืมหยังนะนี่ดอกไม้ ขัน นี่แล้วก็น้ำหยาดก็ได้แล้ว ไปเฮาว่าเด้นี่
หยุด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 
เอา
หยุดเลยยายคลองเจ้าสิไปใส
แม่น
เอาสิไปวัด
ใช้ตลับเมตร
อีน้ำพญาเหี่ยวบุตรสองอัน อ้างเอ้ยกูละหลง เอาอีหยังอีก
อีหยังแน่นี่
มีทอดไข่มีกล้วย แล้วก็มีอันหนึ่งมันแล้วก็นี่ข้าวปุ้น
เจ้าคือหูว่าซุ่มข่อยมาก
แม่น
เอา
พี่แต่แนวแซ่บๆเว้ย ขอนะ
ขอจังใด
หมูข่อยอยากกินไหม
ก็สิไปวัดก็ยังว่าสิไปวัด
บ่ให้หมูข่อยกินก่อนเนี่ย
เอา ซุ่มนี่แหม
เป็นหยัง
ถ้าสูเอาไปสันเบิดแล้วภาษีได้ที่แตกใสสันน่ะ
สร้างสันบ่แค่
ยายโนกแต่งตัวเสร็จหรือยัง
แล้วล่ะจำปี
บื้ยแต่งตัวซ้ำนี่ก็แต่งโดนโดนพ่อปานสิไปประกวดนางสาวไทยเอาโลด
กำลังเขียนใบสมัครได้ล่ะ
เฮ้ย อายุซ้ำเจ้าเขาบ่รับแล้วล่ะ
เป็นหยังอยู่นี่
เท่า
คำว่าเท่าเบาพูดเบาๆก็เจ็บ
มีหยังสิพากันไปไสบัดนี่
เอา ก็สิพากันไปวัดตัวไปทำบุญทำทานนั่นตัว
ฮะ เอาซาบ่
เจ้าบ่ไปนำบ่ข่อยซะบ่
โอ้ย เรียกไรไปยากอยู่ ห่อบุญมาฝากได้เด้อ
เอา พ่อใหญ่ฮิโน บุญนี่มันห่อได้บ่
เอาก็ห่อได้แล้วเนาะ ห่อมากินน้ำแน่
บุญมันเป็นโตบ่
ห่อบุญมากินบ่เข้าใจตีเดี๋ยวนี้ อยู่น้ำผ้าถอยน่ะนะ
โอ้
โอ้
หลีกหลีกหลีกสิไปวัดนี่เอา
เดี๋ยว อย่าเฝ้า
อิหยังอีก
200
ค่าหยังบัดนี่ฮะน่ะ
เอาค่าเบิกทางครับ
เอา
บุญบ้านนี้บุญบ้าน200
โอ้ยสูนี่ก็ได้เนาะ มันก็น่ะไม่อยากบาทอยู่นี่นี่
จัดไปลุยจัดไป
มาเลย
นี่ร้อยเดียวเอาร้อยเดียวดีละ
ก็เดี๋ยวเอามาอย่าง
เอามันก็มีเท่านี้เนาะ
พ่ออยากได้ไหม เอา200ว่าจะได้ขวดไง
เอา โอ้ยเนาะ
มันบ่พอ
มันมีแต่ใบพันนี่น่ะใบเดียวนี่
ใบพันข่อยกับมีทอน
ว้าย
ไปยายนก
ปะจำปี
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังแน่อยู่วัดนี่
โอ้ไปใส่ต้นเงินต้นทอง
พูนา ก็บอกมาใส่นี่จักพันแน่นี่
ไม่ลืมหยังดอกติครบเบิดแล้ว เอาตามสบายเด้อสิไปวัดแล้ว
พี่ ซีน
อุ้ยก้อยขมๆเอาลุยแซ่บๆ
เอา
อุ้ย
เฮือนกับเฮือนกู ซีนกับซีนกู เหล้าขวดกูซื้อให้กินเอาไปซุ่มขี้บาป ไปวัดดอก
ก้อยขาวก้อยแซ่บ
เพียกับเพียไม่อยู่
ต้องก็ไปหาซื้อป่าซื้อเต้าไปปล่อยเนาะ
เนาะ
โอ้ยเนาะ ว่าไปอีกแล้ว คันสูอยากได้บุญน่ะสูบ่ต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอิหยังดอกปล่อยตรงปล่อยเต่าน่ะบ่ต้องไปปล่อยดอกบ่ต้องไปขึ้นยากปานนั้น
มันเป็นหยัง
มาปล่อยกูนี่หม่องสูสิได้บุญน่ะนะ
ปล่อยเจ้าเนี่ยนะ
เออ มันปล่อยสร้างเป็นตัวก็คือเก่าล่ะนี่น่ะ
เป็นหยัง
มันบ่ได้บุญหรอก ปล่อยกูดิ อย่าลืมเด้อ
เอาหาย
พาดหอยเด้อเก็บมาให้เรียบ
เออบ่ลืมดอก สั่งกินเนาะ
เอ้าแม่นตัวไปให้มันได้ประโยชน์ได้ไหม
อยู่บ้านให้ได้เวียกได้เจ้าหั่นเด้อข่อยกลับมานี่ต้องเห็นเด้อ
นี่จังซั่นแหล้ว เงินเด้อซั่นน่ะ
สิจุคือสิก้อย
จุ
จุบ่
แต่ว่าเดี๋ยวลุย
ยังอีก
อี
มีวันเถิบ
เออ
ข่อยก็มี มื้อแลงจัดหนัก
จัดซุมเฮาจัด
<laughs> ซอยเอาจุเด้อ
โอเคได้เลยจุใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้
ครับ
อือหือ
อย่าเอาตอนไหนนะ
เออ
มันวิเดียรุดยาก
อย่ามันค่าแขวบ่
โอ้รุ่นนี้บ่ค่าแขวว่องข่อยดอกลูกพี่
เอ้ย
เอายก
เอาเขาถือลุย ผู้ใดลิ้นผู้นั้นก่อน
เอาแม่นวะ
เออธรรมเนียมมันเป็นธรรมเนียม
เอาก็ธรรมดาผู้เฒ่ากินก่อนได้ล่ะ
บ่ได้มันผิดผี
โอ้ยเนาะ
จวดทวะ
หัวบันเดาเอ้ย เอาไปดิ
เอา ลุย
ครับ
คือบอกมาเล่นเทิงพี่
จะบริเซนเซอร์
เอาตี
ครับ เอายกเดี๋ยวคอยเฮ็ดแก้ว
จัด
โอ้น้ำตาแตกเลยวะ เอาผมปะ
ขม
กินน้ำสไลด์แดงก่อนนะ บ่กินหรอกเว้ย มื้อแลงกินทีเดียว มื้อนี้มื้อบุญ ต้องสาดสาดจักหน่อย รอไปวะ รอแล้วนะ กินสิ้นบานยักษ์ข้องก่อนนะ คือเดี๋ยวเสียไปหลายเนาะ คงจะพูดใหญ่น่าดู
แพงมาแพงมาแพงมาน้องแพงมา
เมาเลยพี่
เฮ้ย คือโบกไงวะ
ฮะ
งวดเท้าเร็วแท้
โอ้กินสองคนแหม กินสองคนแหม
โอ้โตแล้วก็เข้าอ่ะ
ครับ เจ้าสิกินผู้ใดกินอีกพี่ อยู่แล้ว
เออลุยถามมา
ครับ
อันมันล็อกดีอยู่บ่สเตอร์ตัวน่ะ
อยู่ว่ะ เสียมันก็ล็อกดูเลยพี่
เออ
แล้วเสียก็ลุยพุด โอ้เจ้าไหนเนาะ ก็ถามข่อยนี่เลย
ลุย
เอา อย่าเชียวนะอย่าประพฤตินะ
มันก็สีสแควร์รถไหม
อย่าทำตัวเส้นนั้นไม่ดี
ลุยบ่ไหว
บ่ได้บ่ได้
ลุยลุยลุย
อ่อน อ่อนมากๆเลยพี่อ่อนมากๆพี่มาใหม่นะ โอ้ยกินได้เลยหากว่า
โอ้ยมันจุก
คือเงียบแท้วะ กินบุญกินบุญกินบุญโอ้ย ทางไหนเบิดนี่คือเงียบแต่ว่าบุญยังไงนี่
โอ้ย เมาเลยเราไปส่งอีกบ่ ลงพี่ลง โอ้ ย ลุกเอ้คือรถน้ำไฟนะ ลุก โอ้ยเบิกกับลูกเล่าด้วยบาทนี่ ลุก รถ นี่ คือรถ อีโม่นั่งเลยขาน้อยเดี๋ยว ลูกไปส่ง
มาต้องว่า นั่ง
นั่งเว้ยขาไปข้างบน
มันก็ขับรถ
เฮ้ย
โอเค
เอายังบัดนี่ จะหมูไปคาที
เอาคนเมาไปส่งครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้ยตัวนี้กินยังไงวะกินลงกินเรือคักแล้ววะ เอ้ย
โอ้ ว่าไงก็ร้อนว่ะ
คัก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  อือ
กินสิ้นกินไข่ก็กินบ่เบิด ทอดไว้กันนะ กินแล้วซ้ำบ่หนำห่อไว้อีกต่างหากห่อแล้วสิเอาเมื่อนำก็สิลืมเด้หั่นเนาะเพิ่น ทอด เนื้อแห้งไว้เอาบัดนี้
เออเนาะ รู้จักความนะมีมารยาทในกินหละก็ได้
ครับ ขอบคุณยายคอยนะครับ1,000 บาททอน200พ่อละเอาหลายๆผู้เฒ่า
มากินน้ำเหล้า
โอ้ยทอดเนื้อแห้งกินข้าวกันนะ
เหล้าให้แบ่งพันเราก็เชื่อใจสมพ่อคักเขาว่ะ
เนาะ เราดีอยู่เด้ นี่คือว่า
จ๊ะ
เอ๊ะแม่
เอา หยัง
มีแนวถอนบ่ครับ
<coughs> สิถอนให้หยังอีกเมื่อวานนี่ก็กินพอแห้งแล้ว
โอ้เราถอนเพราะเป็นกระแส
สูสิไปกินอีหยังกระรอกกระเดียแท้เรานั่นน่ะมากินข้าวนี่มันเป็นประโยชน์นี่นะ ร่างกายสิได้แข็งแรง
เอา มันคือเขาบ่ถนัดปานใดวะยายคอง
แม่น
เอา
เอา
เออ
อะไรเนี่ย
เงินทอนเมื่อวาน
โอ้ยสูก็เป็นคนหูผู้ดีเนาะ
ขอบคุณครับ
ผู้จักความอยู่ยายคองมารยาทเนาะให้เท่าใดก็ใส่เท่านั้น
เออ
ครับ
เอาใส่ถุงไว้ก่อน
ยังนี่แม่
ทอดเนื้อแดดเดียว
ทอดจีนซีมือกัน
เป็นจังไดกลมกล่อมบ่ แซ่บบ่
โอ้นัวดีเว้ย
แม่นแม่เฮ็ดเองบ่
บ่แล้ว ก็บ่แม่นสูหั่นบ่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ หมักไว้เมื่อวานนี่แม่
ตอนใด
แม่มาแตะวัดแม่นบ่
ครับ
เห็นมันห่ออยู่ผ้านี่ล่ะ
ครับ
ห่อไว้ผ้านี่แม่ก็มาเห็นแล้วแม่ก็ไปตาก ตากแดดแล้ว ก็มาทอดสู่กันกินนี่ล่ะนี่
โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวขอยจะไปทำลายดอกกำจัดดอก
เอาเจ้าไปยัง
ไปหยังล่ะลุย
ฮะ
เพิ่นเอาไปหยังล่ะ
จักแล้ว
โอ้เอา
เดี๋ยว
เอา
เขาว่ากันเด้ออย่าคว้างเด้อมื้อหน้าเขาว่ากัน
เอาเอาเอา กินข้าวนำกันซะก่อนอย่าฟ้าวเมือ
โอ้ตายว่าเจ้าที่แตกเนี่ยหากก็พอ ลูกหลาน
อย่างวะ งงเลยบ่เฮา ทอดอยู่ดีๆแล้วสาดของเฮาถิ่มวะนี่แหม